มาแล้วนะคะ นักจิตแพทย์หรือคุณหมอโรคจิตแตกต่างกับนักจิตวิทยายังไงนะคะ คุณหมอโรคจิตหรือว่า จิตแพทย์เนี่ยท่านเรียนหนังสือมาทางด้านแพทยศาสตร์นะคะ ก็คืออย่างเช่นในประเทศเนเธอร์แลนด์น่ะ6 ปีแล้วก็จะเรียนต่อด้วยเรื่องของจิตเวชโดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของจิตเวชเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับว่าอย่างเช่นนะคะควรจะใช้ยารักษาตัวไหน กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคมีความวิตกกังวลขนาดสูง หรือเป็นโรคทางจิตหลาย ๆ อย่างนะควรจะใช้ยาตัวไหน และเทคนิคควรจะใช้เทคนิคใดนะคะ แต่ว่าท่านไม่ได้เรียนมาเจาะลึกในเรื่องของการใช้เทคนิคการพูด การรักษาการพูดจูงจิตนำจิตนะคะ และ จิตนักจิตวิทยานะคะ นักจิตวิทยาก็คือ คนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ เหมือนคุณหมอเนี่ยคนทั่วไปเหมือนพวกเราเรียนหนังสือเช่นกัน แต่เรียนทางด้านจิตวิทยานะคะ ในเรื่องของการเรียนจิตวิทยาก็จะแบ่งออกมาเป็นหลาย ๆ สาย อย่างเช่น จิตวิทยาเด็กผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ จิตวิทยาโรงเรียนต่างๆนะคะ และในเรื่องของการเรียนด้านทางด้านจิตวิทยาเฉพาะทางนะคะ เราก็จะมาถูกฝึกว่าเราจะต้องช่วยผู้ป่วยอย่างไร ผู้ป่วยอย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้า เราจะต้องคุยเรื่องไหนกับเขาเป็นเรื่องของการคุยกัน ไม่มีการใช้ยานะคะ โอเคไหมคุณหมอจิตแพทย์ใช้ยาในการรักษา แต่นักจิตวิทยาใช้การพูดกับเทคนิคการบำบัดจิตในการรักษา โอเคนะ bye bye ค่ะ